พวกเราเข้ามาเป็นทหารเรือนั้นถือว่าเราได้ ตั้งเข็มทิศไว้แล้ว ตั้งทัศนคติไว้แล้วว่าเราจะมาเป็น ทหารเรือนะ ตั้งเข็มไว้แล้วเนี่ยเราก็ต้องเซตเข็มทิศให้ตรงแล้วก่อนเนื่องจากว่าเรือมีอำนาจแม่เหล็กที่มาทำให้เข็มทิศเนี่ยมันเบี่ยงเบนไป มีการโหลดสรรพวุธลงไปมีการโหลดอุปกรณ์ต่างๆลงไปที่เป็นอำนาจแม่เหล็กเพราะฉะนั้น เขาจะต้องมีการสอดแท่งแม่เหล็กเนี่ยเพื่อแต่งเข็มทิศให้ตรงซะก่อนให้เหนือตรงซะก่อนเมื่อแต่งเข็มทิศตรงแล้วเนี่ยเราก็จะเดินเรือหรือขีดเข็มไปในทิศทางที่ถูกต้อง ก็เช่นเดียวกันเช่นเดียวกับการดำรงชีวิตหรือการใช้ชีวิตหรือการดำเนินชีวิตในการรับราชการต่อไปถ้าตั้งเข็มทิศตรงเราก็จะไปได้ ตรงนะแต่ถ้าเกิดเราตั้งเข็มทิศไม่ตรงเนี่ย มันก็จะผิดไปเรื่อยๆผิดไปเรื่อยๆนะครับความผิดพลาดมันก็จะไปมากเรื่อยๆถ้าเราตั้งเข็มไม่ตรง แล้วก็เห็นแก่ประโยชน์ ส่วนรวมยิ่งกว่าส่วนอื่นอันนี้เป็น เรื่องสำคัญนะครับถ้าเราจะเป็นผู้บริหารแล้วจะตัดสินใจอะไรเนี่ยถ้าเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม เป็นที่ตั้งเนี่ยการตัดสินใจมันจะง่ายขึ้น นะบางครั้งเนี่ย การเห็นแก่ ประโยชน์ส่วนตัวหรือประโยชน์ของพวกพ้องเนี่ยมันจะทำให้การตัดสินใจเรานั้นเบี่ยงเบนไปแม้ว่าบางครั้งเราอาจจะต้องเสียอะไรไปบ้าง นะแต่ว่าถ้าเกิดเมื่อการตัดสินใจครั้งนั้นแล้วสามารถทำให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมได้ เราก็ต้องทำ นะในฐานะ ที่เป็น ผู้รับผิดชอบนะในแต่ละระดับ ขอให้ เป็นนายทหารเรือที่ดี นะ วางตัวให้ดี อย่าให้ ใครมา ตำหนิได้แล้วก็ อย่าไปหวั่นไหวใช้ว่าอย่าไปหวั่นไหวนะกับไอ้ สื่อต่างๆที่ส่งผ่านข้อมูลมานะเราก็ต้อง ทำความดีนะมันทำความดีไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะผมบอกเลยนะ องค์เสด็จเตี่ยก็ดูเราอยู่เหมือนกันเพราะว่าเราจะเป็นลูกเสด็จเตี่ยได้มากน้อยขนาดไหน